ครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ผม พงศธร ศรเพชรนรินทร์นะครับผู้แทนราษฎร จังหวัดระยองเขตสามพรรคประชาชนนะครับพื้นที่อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมานะครับวันนี้ผมอยู่กับ ครูจวงนะครับปารมีไวยจงเจริญด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีกรณี ครูนะครับตัดผมนักเรียนนะครับในพื้นที่อำเภอแกลง เขตของผมนะครับก็เลยจะมาขอเรื่องอย่างนี้ครับ เหตุเกิดนะครับวันที่เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเป็นวันปฐมนิเทศ ของโรงเรียน มัธยมนะครับในอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็เกิดเหตุนักเรียนนะครับได้ แชร์ข่าวนะครับแล้วก็หลายเพจก็แชร์ข่าวแล้วก็ ผมที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยก็มีทั้งนักเรียนนะครับผู้ปกครองและศิษย์เก่าให้ข้อมูลผมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่าเกิดเหตุชัดเจนว่าวันที่เก้าพฤษภาเนี่ยปฐมนิเทศเด็กม สี่ นะครับ ก็ มีการตัดผมนักเรียนที่ คุณครูอ้างว่าผมยาวเกินกว่าระเบียบที่โรงเรียนกำหนด โดยลักษณะก็คือผู้ชายที่ผิดระเบียบก็จะไล่ให้กลับบ้านไปตัดผม นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยกลับถูกกล้อนผมนะครับตัดผมโดยรองผอ.ท่านหนึ่งซึ่งมีภาพปรากฏชัดเจนนะครับการกล้อนผมเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า สร้างความรู้สึก ที่ถูกกระทำของนักเรียนทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับเนี่ยก็จะมีภาพนักเรียนที่ถูกกระทำเนี่ยแชร์ภาพว่าก่อนตัดผมเป็นอย่างไรโดนกล้อนผมในลักษณะที่แก้ไขได้ยากด้วยนะครับก็เป็นที่มาที่ผมต้องมาติดตามเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีทั้งนักเรียนเองนะครับทั้งผู้ปกครองและศิษย์เก่ารวมถึงสภานักเรียนนะครับได้ให้ข้อมูลกับผมแล้วก็อยากให้ติดตาม เรื่องนี้นะครับเมื่อผมตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยก็ปรากฏว่า เกิดขึ้นจริงนะครับมีชื่อรองผอ.ที่เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ครับผมก็ได้โทรไป สอบถามกับทางผอ.โรงเรียนนะครับทางผอ.ก็แจ้งว่าจริงๆจริงทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีนโยบายดำเนินการแบบนี้นะครับผอ.ก็รับปากกับผมว่าจะดำเนินการตั้งกรรมการที่มาสอบสวนเรื่องนี้ นะครับและก็ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ย ทางผอ.ก็ได้เชิญทีมของผมกับทีมผู้ช่วยสสเนี่ย ไปในพื้นที่รอบโรงเรียนเพื่อไปพูดคุยกับผู้ปกครอง ของเด็กที่ถูกตัดผมนะครับก็ทางผอ.ก็เข้าไปขอโทษผู้ปกครองนะครับ สามรายนะครับก็ดูเหมือนว่าผู้ปกครองบางรายก็เข้าใจแต่ก็มีผู้ปกครองบางรายที่รู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในพศนี้นะครับเพราะว่าระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยก็ ไม่ได้ให้อำนาจคุณครูลงโทษเด็กแบบนี้นะครับสำหรับเด็กที่ ต่อให้มีระเบียบโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นช่องว่างอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวทางครูจวงจะพูดเรื่องนี้เนี่ยว่าจริงๆแนวทางระเบียบของ กระทรวงศึกษาเองก็มีออกมาแล้วว่าให้เสรีทรงผมนะครับแต่ว่ามันยังมีช่องให้โรงเรียนไปออกระเบียบของโรงเรียนนะครับเพื่อกำหนดทรงผมของนักเรียนได้แต่ต่อให้เด็กทำผิดระเบียบของโรงเรียนที่ออกมาเนี่ย ครูก็ไม่ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปตัดผมก้อนผมนักเรียน สิ่งที่จะทำได้คือว่ากล่าวตักเตือนทำทันบน ตัดคะแนนความประพฤติหรือทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แน่นอนนะครับดังนั้นการตั้งกรรมการสอบรอบนี้ก็คงจะต้องหาความเป็นธรรมให้กับนักเรียนด้วยนะครับซึ่งก็พอดีว่าวันนี้เนี่ยในที่ประชุมกรรมาธิการของผมในช่วงเช้าก็ได้พบกับผอ.สำนักของสพฐนะครับผมก็ได้ฝากท่านผอ.ให้ฝากช่วยกำชับไปยังผอ.เขตการศึกษานะครับให้ช่วยติดตามเรื่องนี้ ขอความเป็นธรรมให้กับนักเรียนแล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้ผมคิดว่า สังคมเราควรจะต้องช่วยกันนะครับคุณครูเองก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเรื่องสิทธิเหนือร่างกายของนักเรียนเป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเมิดถูกกำหนดทั้งในระเบียบกระทรวงกระทรวงศึกษาเองมีทั้งในพรบคุ้มครองเด็กมีทั้งในรัฐธรรมนูญและสนธิสัญญา ระหว่างประเทศนะครับที่เราลงนามไว้นะครับก็อยากฝากว่าไม่ควรเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก ถ้าในพื้นที่ผมนะครับอำเภอแกลงเขาชะเมาโรงเรียนไหนมีเหตุการณ์แบบนี้ฝากทุกท่านแจ้งเรื่องราวมาได้ผมติดตาม เรื่องนี้อย่างแน่นอนฝากไปถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศครับว่าไม่ควรให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อติดตามเรื่องนี้ไม่ให้จบไปอย่างเงียบๆเนี่ยพรุ่งนี้นะครับผมได้นัดท่านผอ.โรงเรียนนะครับเข้าไปพบเพื่อพูดคุยแนวทางในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับจะขอพูดคุยกับรองผอ.ผู้ก่อเหตุด้วยนะครับเพื่อหาทางแก้ไขนะครับรวมถึงนะครับข้อเสนอของสภานักเรียนโรงเรียนแห่งนี้เองเนี่ยก็ได้พูดคุยกับผมว่า ตอนนี้ได้จัดทำแบบฟอร์มรับฟังความคิดเห็น เรื่องเสรีทรงผมนะครับซึ่งก็จะไปสำรวจทั้งนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูร่วมกันและจะผลักดันให้เกิดภาคีสี่ฝ่ายก็คือ สภานักเรียนนะครับตัวแทนผู้บริหารโรงเรียนกับตัวแทนผู้ปกครองและผู้แทนชุมชนเพื่อมาหารือ กำหนดระเบียบโรงเรียนให้เป็นทางออกร่วมกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับนี่ก็คือเรื่องราวเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งหมดนะครับส่วน รายละเอียดอื่นๆก็เดี๋ยวจะขอให้ครูจวงบารมีวายุเจริญมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเชิญครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน สิ่งนี้จริงๆดิฉันไม่น่าจะต้องมายืน พูดคุยหรือแถลงเรื่องนี้นะคะเหมือนที่สสพงศธรได้กล่าวเมื่อกี้ว่านี่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว นะคะรัฐธรรมนูญบัญญัติสิทธิเสรีภาพของบุคคลต่างๆนะคะมีพรบคุ้มครองเด็กมีอนุสัญญาสิทธิเด็กนะคะมีประกาศระเบียบกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายหลายอย่างแต่ยังต้อง มาพูดแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น back to school คือต้อนรับเปิดเทอมนักเรียนด้วยเพราะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หลายๆโรงเรียนก็เปิดเทอมกันก็เป็นเรื่องที่ดิฉันก็ เศร้าใจอยู่เล็กๆนะเนี่ยว่าว่าเหตุการณ์การ ละเมิดสิทธิเนื้อตัวร่างกายเสื้อผ้าหน้าผมของนักเรียนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่เศร้าใจและน่าตกใจด้วยว่าสถานการณ์สิทธิเด็กหรือสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไทยยังยังยังคืบหน้าไปไปไม่มากเลยนะคะ กลับมาถึงเหตุการณ์นี้นะคะจริงๆสสพงศธรนะคะก็ได้ประสานกับดิฉันมาหลายวันแล้วแล้วก็ดิฉันก็ได้โทรศัพท์คุยกับท่านผอ.โรงเรียนนี้แล้วโดยตรงก็ขอขอบคุณท่านผอ.ที่มีความเข้าใจและตระหนักในเรื่องสิทธิเสื้อผ้าหน้าผมของนักเรียนนะคะแล้วก็ทางสสพงศธรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพบผอ.โรงเรียนแล้วก็จะได้พูดคุยกับทางนักเรียนแล้วก็สภานักเรียนนะคะเหมือนที่สสพงศธรชี้แจงไปว่าอยากจะให้มีการ พูดคุยกันสี่ฝ่ายนะคะระหว่างตัวแทนสภานักเรียนนะคะผู้ปกครอง โรงเรียนแล้วก็ชุมชนแต่ดิฉันอยากจะขอตั้งข้อสังเกตผ่านสสพงศธรและก็สื่อมวลชนตรงนี้สักเล็กน้อยว่าการรับฟังความเห็นจากสี่ฝ่าย นักเรียน สี่ฝ่ายที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะดิฉันเห็นว่าควรจะต้องฟัง เสียงนักเรียนให้มาก ดิฉันกลัวเรื่อง การฟังเสียงจากสี่ฝ่ายนี้เนี่ยไม่เสมอภาค เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในสี่ฝ่ายที่กล่าวไปใช่ไหมคะทั้งฝ่ายสภานักเรียนเองดิฉันอาจจะขอตั้งข้อสังเกตว่า สภานักเรียนจะเป็นตัวแทนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนได้ไหม แล้วก็ฝ่ายที่เหลือคือฝ่ายผู้ปกครองนะคะฝ่ายโรงเรียน มีอำนาจเหนือบางอย่างต่อนักเรียนไหมดิฉันต้องการให้การรับฟังเนี่ย มันมีความเสมอภาคและฟัง นะคะ ศูนย์กลางของการจัดการศึกษาหรือศูนย์กลางของการเรียนรู้เนี่ยคือนักเรียนให้มากที่สุด นะคะก็ฝากข้อสังเกตตรงนี้ด้วยเล็กน้อย ทีนี้ ในเรื่องเกี่ยวกับ ระเบียบนะคะการก้อนผมตัดผมอะไรต่างๆจริงๆเมื่อหลายเดือนที่แล้วมีข่าวใหญ่เมื่อศาลปกครองใช่ไหมคะศาลปกครองกลางได้มีคำวินิจฉัย สูงสุดเรื่องเกี่ยวกับว่าการตัดทรงผมต้องเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนเป็นไปตามหลักสิทธิเด็กโรงเรียนไม่มีอำนาจนะคะที่จะเรียนก็เฮกันไปทั้งประเทศครั้งใหญ่ ครั้งนั้นดิฉันได้ สื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียของดิฉันแล้วว่ามันยังมีข้อ กังวลบางอย่างหรือระเบียบบางอย่างของกระทรวงศึกษาดิฉันสื่อสารไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่แล้วเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาต้องแก้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตอ่านอีกทีมันเป็นระเบียบปีหกหกนี่เองค่ะ นะคะ เป็น เดี๋ยวทุกท่านจะมาถ่ายรูประเบียบนี้ไปก็ได้เป็นแนวนโยบายเกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียน นะคะและนักศึกษาของสถานศึกษานะคะลงวันที่สามสิบมีนาปีหกหกนะคะ ในแนวนโยบายนี้เนี่ยมันจะมีข้อที่หนึ่งเลย นะคะดิฉันขออ่านเล็กน้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยในแนวนโยบายกระทรวงศึกษานี้เขียนไว้ว่าการไว้ทรงผมของนักเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้ซึ่ง ประโยคต่อไปเนี่ยสำคัญมากดิฉันว่านี่แหละมันทำให้เกิดความลักลั่นในการปฏิบัติ นะคะ ในแนวนโยบายนี้มีประโยคต่อไปว่าซึ่งสถานศึกษาอาจกำหนดลักษณะทรงผม ได้ตามบริบทและความเหมาะสมของแต่ละสถานศึกษา นี่แหละดิฉันว่า เป็นปัญหา ดิฉันเรียกร้องไปแล้วให้กระทรวงศึกษาต้องแก้แนวนโยบายนี้ นะคะเพราะว่าเท่ากับตอนนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาโยน ภาระให้ไปเป็นของโรงเรียน และก็กลายเป็นว่าไปให้โรงเรียนเป็นคู่ขัดแย้งกับนักเรียนโดยตรง เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องเสียงดังๆอีกครั้ง กระทรวงศึกษามาดูระเบียบหรือแนวนโยบายต่างๆให้ละเอียดเถอะค่ะ นะคะว่ามันยังมีอะไรติดขัดและแก้ซะ อีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันขอขอพูดสักเล็กน้อยคือ จริงๆเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเด็กรวมถึงสิทธิเสื้อผ้าหน้าผม นะคะเนื้อตัวร่างกายของนักเรียนเนี่ยในระดับ ปฏิบัติ รวมถึงระดับ mindset หรือชุดความคิดของ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย เราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน ยังไม่เท่ากัน นะคะบุคคลแต่ละบุคคลโดยเฉพาะในวงการการศึกษาบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย มีแนวคิด ตระหนักและยอมรับและเคารพในเรื่องสิทธิเด็กสิทธิเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเนื้อตัวร่างกายของของเด็กเนี่ยไม่เท่ากัน หลายๆ ครั้งเราจะได้ยินคำกล่าวอ้างเหมือนที่สสพงศธรกล่าวไปเมื่อกี้นะคะว่าที่ครูตัดผมเธอตัดเพราะ หวังดี ทำไปเพราะความหวังดีนะ ทำไปเพราะความเมตตา ทำไปเพราะอยากจะปลูกฝังวินัยให้กับเธอนะคำคำเหล่านี้คำถ้อยคำเหล่านี้ดิฉันว่ามัน อีกมุมหนึ่งมันกลายไปเป็นคมมีดกรีดหัวใจนักเรียนนะฮะ ครูที่กระทำการเหล่านี้และอ้าง กระทำการละเมิดเสื้อผ้าหน้าผมสิทธิเนื้อตัวร่างกายของนักเรียนเนี่ย อ้างด้วยคำว่าหวังดีเมตตาปรารถนาดีแต่กลายเป็น ดาบเป็นมีดที่แทงทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจนักเรียนฝากรอยแผลเป็นปมแผล ดิฉันยืนยันนะว่าจริงๆการตัดผมก้อนผมเด็กเนี่ย เป็นการกระทำความรุนแรงนะจริงๆอ่ะหมิ่นเหม่เข้าข่ายว่าน่าจะ ทำร้ายร่างกายหรือเปล่าในทางกฎหมายอาญา แต่แน่ๆดิฉันขอถือว่าเป็นการกระทำความรุนแรง มันฝากรอยแผลเป็นปมในใจนักเรียนได้ดิฉันวิงวอนเลยค่ะ ขอให้บุคลากรทางการศึกษาและหลายๆคนในสังคมไทยนะคะได้โปรดอย่าทำร้ายนักเรียนด้วยคำว่าหวังดีหรือปรารถนาดีต่อนักเรียนอีกเลย ขอให้เคารพ ในสิทธิเนื้อตัวร่างกายเสื้อผ้าหน้าผมของนักเรียนเขา การที่เขาจะไว้ผมสั้นหรือผมยาวไม่เกี่ยวโดยตรงกับการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนการเจริญเติบโตด้านคอกนิทีฟหรือพุทธิปัญญาหรือด้านสติปัญญาอารมณ์ต่างๆดิฉันว่าการไว้ทรงผมใดไม่เกี่ยว รวมถึงการจะปลูกฝังวินัย ด้วยการไว้ผมแบบคนในรุ่นดิฉันตัดผมสั้น นะคะผู้ชายผมขาวเกรียนสามด้านผู้หญิงผมบ๊อบสั้นติ่งหูแล้วอ้างว่านี่คือการปลูกฝังวินัยดิฉันคิดว่าไม่ถูกต้องเพราะการปลูกฝังวินัยมีหลายวิธีโดยเฉพาะยิ่งการปลูกฝังวินัยไม่ทำให้เกิดการคุกคามร่างกายและจิตใจนักเรียนได้การปลูกฝังวินัยที่ไม่ทำความรุนแรง ต่อนักเรียนมันมีอีกหลายวิธีขอวิงวอนบุคลากรทางการศึกษาทุกคนและรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและทุกคนในสังคมไทยให้ตระหนักเรื่องสิทธิเด็กสิทธิเสื้อผ้าหน้าผมเนื้อตัวร่างกายของนักเรียนนะคะวิงวอนตรงนี้ให้ช่วยกันนะคะเผยแพร่ฝากพ่อแม่พี่น้องสื่อเผยแพร่ ประเด็นเรื่องนี้ พรรคผ่านกฎหมายไม่ตีเด็กกันออกมาแล้ว นะคะหลายเดือนที่แล้วแต่จริงๆยังเห็นข่าวการทำทารุณกรรมต่อเด็กอยู่อีกเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับ ชุดความคิดหรือ mindset ของคนในสังคมขอฝากสื่อมวลชนช่วยกันแพร่กระจายชุดความคิดที่ถูกต้องในการเคารพสิทธิเด็กเพื่อเราจะได้ปลูกฝังเด็กเหล่านี้ให้เติบโตไปเป็นพลเมืองอย่างมีคุณภาพตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ ขอขอบคุณค่ะทุกท่าน
ทิ้งท้ายสั้นๆครับมีเรื่องอัปเดตนิดนึงก็คือว่านอกจากว่าเกิดเหตุรองผอตัดผมนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับพอข่าวแพร่กระจายออกไปในสื่อโซเชียลนะครับ ก็มีการ เรียกว่าล่าแม่มดนะครับก็คือรองผอแล้วก็ครูผู้ปกครูฝ่ายปกครองเนี่ยตามหาว่าใครเป็นคนไปโพสต์ไปแชร์ แล้วมีการเรียกไปหักคะแนน สามสิบคะแนน เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไปหาความจริงในวันพรุ่งนี้ครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงหรือไม่
คุณโยบอกเลยหาคะแนนไม่ได้
นะครับว่าแบบนี้มันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับหนึ่งคือทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าทำไปแล้วต้องไปแก้ไขแล้วต้องไม่ทำแบบนี้อีกนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องไปติดตามหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้กับผอ.ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงครับกับเรื่องที่เป็นข้ออ้างของคุณครูบางท่านที่มักจะใช้คำว่าเป็นความหวังดี ว่าถ้าไม่เข้มงวดกวดขันแล้วเด็กโตไปจะไม่มีวินัยเนี่ย ผมเนี่ยครับเป็น ประจักษ์พยานที่ชัดเจนมากว่าผม สมัยเป็นนักศึกษาเนี่ย ครู พยายามที่จะบอกว่าให้ใส่ชุดนักศึกษานักศึกษาแต่ผมอยู่เรียนธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ก็มีเสรีภาพระดับหนึ่งผมก็บอกว่าสมัยนั้นผมใส่เสื้อ หม้อห้อมกางเกงขาก๊วยสะพายย่ามไปเรียนเนี่ยผมก็เรียนได้เหมือนคนอื่น และผมมั่นใจว่าผมโตไปผมรู้ว่าอะไรคือการละเทศะและอย่างที่เห็นครับผมโตมาผมก็ใส่สูทผูกไทได้ มันเป็นเรื่องของการละเทศะคนที่จะเรียนรู้เรื่องระเบียบวินัยเรื่องของการเรียนรู้ในชีวิตนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเราเรียนรู้ได้หลากหลายวิธีดังนั้นเรื่องของข้ออ้างเรื่องของว่าจะต้องให้เด็กเรียนรู้เรื่องวินัยเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นความจริงใดๆดังนั้นเรามาถึงยุคนี้แล้วหนึ่งกฎหมายก็ก็มีแล้วเคารพเคารพกฎหมายกันและก็อยากให้ ทุกคนเติบโตไปพร้อมกันทั้งคุณครูและนักเรียนครับขอบคุณครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ